เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัม โน อิติปิโส ภะคะวา ทัสสะ ปารมีสัม โน เมตตาไมตรี มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัม โน อิติปิโส ภะคะวา ทัสสะอุปปารมีสัม โนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ทัสสะปรมัตถปารมีสัม เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปัน อิติปิโส ภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ โพธิสัตตังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ สา ธุ สา ธุ สา ธุอนุโม ทา มินามามิหัง เราต้องแก้นะเป็นโพธิสัตทัง โพธิสัตทังสรณังคัจฉามิ ในทัศบารมี ทั้งสามสิบประการเนี่ยแบ่งออกเป็นสามัญบารมีอุปปบารมีและก็ปรมัตถบารมี ถ้ามีคำถามว่าอะไรคือสามัญบารมีก็คือการบริจาคทานทั่วๆไป เรียกว่าสามัญบารมี อะไรคืออุปปบารมีก็คือการบริจาคอวัยวะ เลือดเนื้ออย่างนี้เรียกว่าเป็นอุปปบารมี อะไรคือปรมัตถบารมีก็คือการบริจาคชีวิต หรือให้ชีวิตเป็นทานต่อสรรพสัตว์อย่างนี้ก็เรียกว่าปรมัตถบารมี ในข้อว่าทาน ทานบารมีแบ่งเป็นสาม สามขั้น สามัญญทาน อุปปทานและก็ปรมัตถทานสามัญญทานก็คือการ ให้วัตถุธาตุต่างๆอุปปทานก็คือการให้เลือดเนื้อให้อวัยวะ เรียกว่าอุปปทานปรมัตถทานก็คือการให้ชีวิต เป็นทานต่อสรรพสัตว์อย่างนี้เรียกว่าปรมัตถทาน เหมือนกันศีลก็เหมือนกันอยู่ในลักษณะอย่างนี้ ไอ้งั้น ทัศบารมีทั้งสามสิบประการเนี่ยทำให้ยาจกธรรมดาธรรมดาเนี่ยกลายเป็น พระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ทำให้พระราชาธรรมดาธรรมดากลายเป็นศาสดาผู้งดงาม และองอาจยิ่งยง ด้วยอำนาจในทัศบารมีทั้งสามสิบประการ หรือว่าบารมีทั้งสิบทัศนี่นะ ก็ ทำให้พระโพธิสัตว์กลายเป็นพระศาสดา ผู้ได้รับการยกย่องสรรเสริญจากสามโลกได้ แล้วพระโพธิสัตว์ทั้งหลายไม่ได้บูชาคุณไม่ได้บูชาพระพุทธเจ้า แต่บูชาธรรมทั้งสิบประการนี้แล้วธรรมสิบประการนี้ก็ประดับประดาตกแต่งให้อากาศธาตุกลายเป็น กลายเป็นพระวรากายของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระโพธิสัตว์ทั้งหลายไม่ได้บูชาพระพุทธเจ้าโดยตรงแต่บูชาพระธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้า นี่คือที่มาของ บทสวดที่พวกเราสาธยายกันในวันนี้พวกเราได้พากันมา เจริญ หนึ่งในทัศบารมีคืออะไร เนกขัมมะบารมี เนกขัมมะบารมีแล้วมีทานไหม มีศีลไหมเออรับศีลไปแล้วได้ปัญญาไหม มีวิริยะความเพียรไหม มีขันติไหม เออสัจจะมีไหม อธิษฐานไว้ในใจมีเมตตาพอมีไหม จริงอะ แทบไม่เชื่อเลยว่า อุเบกขามีไหมโอ้ยไม่ต้องบอกมีอยู่แล้ว ดูนี่นั่งนิ่งพิมพ์เสาหัวตกเลย นั่นแหละอุเบกขาลมแล้ว อืมดังนั้น แค่ทำอย่างเดียวก็ได้สิบอย่างครบสมบูรณ์ ก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ลูกหลานได้ทำขอบุญเหล่านี้จงย้อนกลับไปสู่พวกท่านชีวิตของท่านจิตใจท่านสันดานท่านวิญญาณท่านครอบครัวท่านและตัวท่านเป็นสิบเท่าพันทวีด้วยเถิด อ้าว จบ เดี๋ยวเขามีถามปัญหาหรือเปล่าถ้าไม่มีเดี๋ยวจะได้ปฏิบัติธรรมถวายทานลูก มีไหม
ค่ะ มีเจ้าค่ะ มีอยู่สี่คำถามด้วยกันเจ้าค่ะ ค่ะ ลูกกราบขอโอกาสถามเป็นคำถามแรกเจ้าค่ะ ปุจฉาเจ้าค่ะ
อ๋อเดี๋ยว วันเกิดพระกวนอิมวันที่เท่าไหร่วะ ฮะ เออเดี๋ยวมาสวดสาธยายบารมีทั้งสิบทัศที่วิหารพระกวนอิมในวันเกิดท่าน แล้วหลวงปู่ก็จะ จะติดประดับเครื่องบูชาที่เป็นเพชรเป็นพลอยแล้วก็เป็นเปลี่ยนเครื่องทรง ให้กับท่านตามธรรมเนียมปฏิบัติ ก็ ใครที่จะมาร่วมงานก็แจ้งให้ทราบแล้วเขาเริ่มตั้งแต่เช้ามีพระ เจริญมนต์ เจริญพระพุทธมนต์ ยี่สิบเอ็ดรูป แล้วก็ มีถวายพระทหารเพล แล้วก็ เจริญพวกเราก็สวดมนต์ สวดมนต์ฟังธรรม เสร็จแล้วก็แจกมหาทาน แจกมหาทานเพราะงั้นใครที่จะมาร่วมงานวันเกิดพระ โพธิสัตว์กวนอิมโพธิสัตว์ก็วัน มาเช้าเช้าวันที่เท่าไหร่เขามีอาหารเจเลี้ยงหรอกวันนั้นกินเจทั้งวัน กินเจตลอดทั้งวันก็มีลงทานลงเจเลี้ยง ก็แจ้งให้ทราบตามนี้แล้วก็มารับของที่ระลึกมาแจก ยังไม่รู้จะแจกอะไรกูว่าจะแจกรูปสมภารนะนะ พอไหวไหม ไม่เอาละ เออ เอาให้ถามปัญหาเลย
ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
ถือศีลอุโบสถและการบวชเนกขัมมะมีข้อปฏิบัติเหมือนกันหรือไม่อย่างไรเจ้าคะ
คือศีลอุโบสถกับบวชเนกขัมมะมันก็เรื่องเดียวกันนะแต่บวชเนกขัมมะเนี่ยเขาเรียก เรียกผู้ถือศีล เรียกผู้ถือศีลอุโบสถเหมือนกับคำว่าภิกษุ เรียกผู้เข้ามาบวช ว่าเป็นภิกษุ หรือเป็นนักบวช ถ้าเราไปบวช เราไปถือศีลอุโบสถหรือถือศีลแปด เขาก็จะเรียกเราว่าผู้บวชเนกขัมมะ ในนั้นบวชเนกขัมมะเป็นยี่ห้อเป็นการเรียกขานเป็นสรรพนามใช้เรียกกับบุคคลผู้ถือศีลอุโบสถ จบ
สาธุเจ้าค่ะ ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
ความจริงเหนือความว่างหรือความว่างเหนือความจริงเจ้าค่ะ
อืมมันขึ้นอยู่กับว่าใครมองอะลูกถ้าคนโง่มองก็ต้องบอกว่าเราจะยึดอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลักแต่ถ้าคนมีปัญญามองก็ไม่ยึดสักอย่างหนึ่งเป็นหลัก คือไม่มีทั้งความจริงแล้วก็ไม่มีทั้งความว่าง นั่นคนมีปัญญาสูงสุดมอง แต่ถ้าเมื่อใดที่เรายังยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็ต้องมีมีเรื่องให้สมมุติเรียกมันว่านั่นคือว่างนะอันนี้คือจริง ก็ยังเป็นสมมุติบัญญัติอยู่ดีให้มันขึ้นอยู่ว่าคนโง่มองหรือคนฉลาดมองอะไร จบ
สาธุเจ้าค่ะ อีกสองคำถามเป็นคำถามเกี่ยวกับสุขภาพเจ้าค่ะ ปุจฉาเจ้าค่ะ
เฮ้ยจะมาตายอะไรตอนนี้วันนี้วันปฏิบัติธรรม ถามวันปฏิบัติธรรมเรื่องธรรมอ้าวเอาถามก็ตอบวิสัชนา
ขอเรียนปุจฉาว่าถ้าเรามีอาชีพที่ต้องทำงานกลางแดดอย่างต่อเนื่องเจ็ดชั่วโมง โดยเจ็ดชั่วโมงนี้ต้องเดินบนเนินขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้นั่ง ไม่ได้ทานอาหารดื่มน้ำได้อย่างเดียว และไม่สามารถเข้าห้องน้ำได้
อืม
ต้องขอปุจฉาหลวงปู่ว่าจะต้องรักษาสุขภาพอย่างไรเจ้าคะ
มีโรงงานนรกแบบนี้ด้วยเหรอ มันมีด้วยเหรอ ฮะ โลกไหนวะ ไม่ให้กินข้าว ดื่มน้ำ ห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ แล้วทำไง อุ้ยอย่าไปทำมันเลยลูก ฮะ เออ มาเนี่ยมาเดินเก็บขยะวัดอ้อน้อยยังได้ตังค์มากกว่ายังมีข้าวกินฟรีอยากนอนได้นอนอยากนั่งได้นั่งอุ้ยโรงงานนรกอย่างนี้อย่าไปทำเลยจบ
สาธุเจ้าค่ะคำถามสุดท้ายเจ้าค่ะ จะฝึกสติอย่างไรจึงสามารถแยกจิตออกจากกายด้วยปัญญาได้เจ้าค่ะ
งั้นต้องเริ่มอยู่ในวิถีชีวิตปัจจุบันนะเรียกว่าจัดระเบียบของกายจนเป็นระบบของความคิดนะ เพราะว่าความมีระเบียบเนี่ยมันทำให้มีสติ ถ้าคนมักง่ายสับเพร่าพวกนี้จะขี้หลงขี้ลืมไม่มีสติแต่ถ้าคนมีระเบียบเนี่ยเป็นคนที่รู้จัก ตัวอย่างเช่นตื่นนอนมาก็ก่อนจะลุกจากที่นอนก็ดื่มน้ำสักแก้วใหญ่ๆเก็บที่นอนเข้าที่หมอนมุ้งพับเข้าที่แล้วจึงจะเข้าห้องน้ำทำกิจกรรมคือทำทุกอย่างให้มันเป็นระเบียบจนเป็นระบบของความคิดนะ เมื่อใดที่เรารู้สึกที่จะทำตามระเบียบเมื่อนั้นแหละมันจะเกิดตัวสติ เมื่อใดที่เราปฏิเสธระเบียบเมื่อนั้นแหละมันจะสิ้นสติหรือขาดสติจำไว้ เพราะฉะนั้นระเบียบต่างๆที่เขามีเอาไว้ให้เราฝึกสติพระพุทธเจ้าจึงต้องทรงบัญญัติอธิสมาจารย์สามร้อยสิบเอ็ดข้อเพื่อต้องการให้พระมีสติ ทรงบัญญัติศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็เพื่อให้พระได้ระมัดระวังตัวและมีสติว่าจะไม่เพียงพล้ำไม่ผิดพลาด คนที่ไม่ไม่ไม่อยากฝึกสติปฏิเสธสติก็จะตำหนิพระพุทธเจ้าว่าโอ้ยห้าข้อก็แย่แล้วต้องสองร้อยยี่สิบเจ็ดจะทำไหวสุดท้ายก็ขาดสติไม่เหลือสติเพราะฉะนั้นสติเนี่ยมันเกิดจากคนมีระเบียบหรอ เพราะฉะนั้นอยากจะสอนลูกให้เป็นคนมีสติไม่ยากก็สอนลูกให้มีระเบียบ ฝึกให้เป็นระเบียบว่าเข้าบ้านปุ๊บถอดรองเท้าไว้ที่หนึ่งถุงเท้าอย่าไปม้วนใส่ยัดรองเท้าเอามาผึ่งลมผึ่งแดดหรือไม่ถ้าไม่มีแดดทั้งถอดรองเท้าถุงเท้าก็ไปตากซะบ้างนะให้บรรยากาศให้อากาศมันถ่ายเทมันจะได้ไม่เหม็นอับเหม็นชื้นผ้าผ่อนถอดแล้วเสื้อไว้ที่หนึ่งกางเกงไว้ที่หนึ่งอย่ารวมกันถ้าจะต้องเอามาใส่อีกผ้าเช็ดตัวใส่แล้วก็เช็ดแล้วก็ต้องผึ่งไม่ใช่ม้วนๆแล้วก็หมักแล้วถึงเวลาก็งัดเอาขึ้นมาเช็ดใหม่ ไอ้กิจกรรมอย่างนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องสอนมนุษย์หรอ ไฟสอนมนุษย์ไม่ได้ หรือไฟบ้านไหนสอนมนุษย์ได้เพราะฉะนั้นมนุษย์มันต้องสอนมนุษย์แล้วมนุษย์ต้องเรียนรู้สิ่งที่มนุษย์ทำ เมื่อมนุษย์เรียนรู้สิ่งที่มนุษย์ทำมนุษย์ก็จะสูงกว่าวัวกว่าควายมนุษย์จะสูงกว่าสัตว์เดรัจฉานตรงที่ฝึกระเบียบและทำให้ความคิดเป็นระบบ แต่ถ้ามนุษย์ไม่ศึกษาไม่สั่งสมไม่อบรมปฏิเสธการเรียนรู้ มนุษย์ก็ไม่ใช่มนุษย์มีแค่ยี่ห้อเฉยๆแต่คุณลักษณะของมนุษย์ไม่มี เหมือนเหมือนที่หลวงปู่มักจะสอนเณรเสมอว่าน้องหนู เคยเห็นควายมันเดินไหมเป็นแถวหรือเป็นฝูงลูก เป็นฝูงครับน้องหนูก็เลือกเอาจะเป็นควายหรือว่าจะเป็นเณร เออมันมากันเป็นฝูงๆเข้ามาในศาลามันพอบอกว่าเป็นฝูงครับมันก็แวบเข้าแถวทันทีเลยกลัวเป็นควาย เนี่ยเห็นไหมควายมันเข้าฝูงเข้าแถวไม่ได้มนุษย์เข้าแถวได้อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นถ้าเมื่อใดที่มนุษย์ปฏิเสธระเบียบวินัย นั่นไม่ใช่มนุษย์แล้วล่ะไม่ต่างอะไรกับเดรัจฉานหรือควาย จบ
สาธุเจ้าค่ะ หมดแล้วเจ้าค่ะ
หมดแล้วหมดแล้วก็ดีแล้ว ใครจะถามอะไรไหมหรอ ไม่มีใครถามอะไรก็เดี๋ยวปฏิบัติธรรมกันหน่อยลูกสัก สักครึ่งชั่วโมง ปฏิบัติธรรมเคลียร์พื้นที่
ค่ะก่อนที่จะ
ปฏิบัติธรรมเพราะวันนี้เป็นวิถีแห่งมาฆะก็ต้องปฏิบัติธรรม
ค่ะก่อนที่จะปฏิบัติธรรมนะคะขอท่านกราบในความเมตตาของครูบาอาจารย์ที่อธิบายข้อธรรมะเนื่องในวันมาฆบูชาและกราบในองค์พระกรรมฐานค่ะกราบ กราบ กราบ
คนใหม่คนเก่าร่วมกันปฏิบัติธรรมลูกเป็นวิถีแห่งมาฆะเป็นบูการบูชามาฆะ มาฆบูชาต้องปฏิบัติธรรม วิถีแห่งมาฆะทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมจึงจะสม กับการบูชา เคลียร์พื้นที่ ฝึกได้ไม่ยากลูกคนใหม่ๆเดี๋ยวลองดูเพื่อนพี่ๆเพื่อนๆเขาทำเดี๋ยวก็มีคนแนะนำ ใครไม่เคยทำ ไม่ได้ลำบากอะไรกับการทำ พร้อม เดินขั้นที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่ง ใครไม่เคยยกมือขึ้นให้หลวงพี่เขาแนะนำ
Arya Avalokitesvara Bodhisattva Gambhiram Prajna Paramitam Jaram Jaramano Viya Avalokitesvara Panchaskandha Asatascha Swabhava Sunyam Pasya Svaha Vihasha Pura Rupam Sunyam Sunyata Iva Rupam Rupam Naveta Sunyata Sunyata Yata Veta Sarupam
มีสัจจะไว้หน่อย สัจจะคือความจริงจังจริงใจที่จะทำ
Kiva Vijnana Samya Samskara Vijnanam
คิดอะไรทำอย่างนั้นทำอย่างไรพูดเช่นนั้นคิดทำพูดเรื่องเดียวกันอย่างนี้ก็เรียกว่าคนมีสัจจะ
Rupana
ไม่ใช่ทำอีกอย่างคิดอีกอย่าง
Anura Aparipunna Tasma Sunyatayam Na Rupam Na Vijnanam Na Samya
ใครทำใครได้ แต่ละก้าวเป็นทางขึ้นสวรรค์ถ้าไม่ตั้งใจทำก็ลงนรก ทุกก้าว เพราะจิตใจเราไม่สงบนะ
Rupan Shata Katarasa
แล้วถ้าไม่ทำไม่ทำก็ตกนรกอยู่แล้วเพราะว่าอกุศลมันเข้าแทรกในจิต นี่ไม่ได้สาปแช่งแต่เป็นเรื่องจริงของแต่ละคน เพราะพระพุทธเจ้าทรงตรัสสอน จิตเตสังคริเขทุกติปาติกังขาก่อนตายถ้าจิตเศร้าหมองก็ไปสู่ทุคติ อาจิตเตสังคริเขสุคติปาติกังขาก่อนตายถ้าจิตไม่เศร้าหมองก็ไปสู่สุคติ จิตที่เศร้าหมองคือจิตที่มีเครื่องปรุงเครื่องเค รื่องออก
Sapa
ราคะหุ้มโทสะห่อโมหะครอบ อวิชชาแทรก เหมือนกระจกที่มีฝ้า นี่คือวิถีแห่งมาฆะทำจิตให้ผ่องแผ้วผ่องใส มันสำคัญยิ่งใหญ่กว่าการบริจาคทานฟังธรรมรักษาศีลด้วยซ้ำ สิ่งที่เราทำไม่ใช่สมาธิแต่เป็นการฝึกตัวรู้คือสติ คนมีสติจะทำพูดคิดไม่ผิดพลาด รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ แล้วรู้อย่างต่อเนื่องจับจ้อง สร้างตัวรู้ทุกขณะ ให้รู้เนื้อรู้ตัวอย่างแนบแน่นไม่ใช่ผิวเผิน ชัดเจนแนบแน่น หูฟังเสียงเท้าก้าวเดินใจรับรู้ ตั้งใจอย่าเดินแต่ซาก ไหนๆเสียเวลามาทั้งทีแล้วให้มันได้กำไรกลับไป
Diva Diva Vinyana Sanya Samskara Vinyanam Iha Shariputra Sabada Sunyata Lajjana Anupada Aniruddha
เดินให้ตรงจังหวะพอดี
Apariputa
อย่าล้ำจังหวะอย่าช้ากว่าจังหวะ
Sunyatayam Narupa Navinyana Na Sanya Na Sanskara Na Vinyana Na Chasasrotra Prana Jiva Kaya Manasa
ถึงเวลาหยุดควรหยุด
Rasa Spasta
ถึงเวลาก้าวก็ก้าวให้ตรง
Sudatu Yama
ให้ต จังหวะ
Manoviññāna
อย่าคล่อมจังหวะ
Navitiya Navitiya Jayo Yavana Jaramarana Jaramarana Jayo Na Dukkha Samudaya Nirodha Amaga Nayana Nagate Nave Samaya Tasma Prapti Bodhisabana Prajna Paramita Asritya Viharatya Chitta Avarana Chitta Avarana Dastika Ratrasto Viparyasa Adikanta Nishta Nirvana Triya Vyavasita Sarva Buddha Prajna Paramita Asritya Anuttara Samya Bodhitapi Sambuddha Tasma Yata Piyam Prajna Paramita Maha Mantra Mahapiya Mantra Anuttara Mantra Asama Samadhi Mantra Sarva Dukkha Prasamana Samya Paramita Prajna Paramita Mula Mantra Dati Diya Dati Gati Gati Paragati Parasangati Bodhi Swaha.
Asana.